สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ๆทุกท่านค่ะ อ่าพี่ที่รักและศรัทธานะคะ ในหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะคะ พระเกจิใหญ่แห่งเมืองปากน้ำโพนะคะ วันนี้ แอดมินมีของดีมาฝากหนึ่งรายการนะคะ ก็คือ เลสพันล้านซีรีส์สองนะคะ เลสพันล้านซีรีส์สอง เริ่มจาก เนื้อเงินนะคะ เนื้อเงินเนี่ยนะคะ เนื้อเงินในกล่องนี้นะคะ เนื้อเงินลงยาแดงนะคะ เลทหนักสี่บาทนะคะ น้ำหนักสี่บาท เลทเต็มองค์นะคะเนี่ยนะคะ ใส่โชว์ให้ชมเลยนะคะ สวยงามมากนะคะ เลทเนื้อเงิน เนื้อเงินแท้นะคะ นี่นะคะ ความยาว ความยาวของเลท เจ็ดจุด ห้า นิ้วนะคะ เจ็ดจุดห้า นิ้ว แขนใหญ่มาตรฐานใส่ได้เลยนะคะ เลทลงยาแดงนะคะ น้ำหนักสี่บาทมาพร้อมกล่องกำมะหยี่สวยหรูนะคะ เส้นนี้เลขโค้ดสามสองนะคะ แอดมินเปิดเบาๆให้ในราคา ต่ำกว่าจองเลยนะคะ แอดมินเปิดให้ สามพันห้าร้อย นะคะ รวมส่งนะคะ แล้วก็จะมีอีกเส้นหนึ่งนะคะ ลงยาน้ำเงินนะคะ เนื้อเงินสี่บาทเช่นกันนะคะ เนื้อเงินสี่บาทเช่นกันนะคะ สวยงามมากๆนะคะ เจ็ดจุดห้า นิ้วเช่นกันนะคะ ความยาวนะคะ กล่องสีน้ำเงินกำมะหยี่สวยหรูนะคะ เส้นนี้เลขโค้ดสามสี่นะคะ เนี่ยนะคะ เลขโค้ดสามสี่ ท่านใดที่สนใจราคา สามพันห้าร้อย เท่ากันนะคะ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นในชุดจองรายการนะคะ ก็จะเป็น เนื้ออัปปาก้านะคะ เนื้ออัปปาก้าลงยาลายธงชาติหน้ากากทองทิพย์นะคะ เนี่ยนะคะ หน้ากากทองทิพย์ ความยาว เจ็ดจุดห้า เช่นกันนะคะ มีเลขโค้ดพร้อมนะคะ มีเลขโค้ดพร้อมนะคะ เส้นนี้นะคะ อันนี้เราแบ่งให้ราคาจองที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รวมส่งให้ฟรีนะคะ แต่ท่านใดสนใจนะคะ ในชุดเลสอัลปาก้านี้จะมีเป็นกล่องที่ไม่แกะซีลนะคะ ไม่แกะซีลอย่างนี้นะคะ พี่ๆสามารถที่จะไปลุ้นเนื้อได้เลยนะคะ อันนี้นะคะ ท่านใดที่สนใจก็ทักถามกันมาได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ